คุณเคยพบใครบางคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานบ้างไหม ทั้งที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก บางคนเป็นความรักที่สวยงาม เข้ามาเพื่ออยู่เคียงข้างกัน เป็นกำลังใจให้กัน และพร้อมเติบโตไปด้วยกัน บางคนเข้ามาแค่เพียงชั่วคราว แต่กลับทิ้งบาดแผลไว้ในใจเราตลอดชีวิต บางคนเพียงแค่ได้รัก แต่ไม่เคยได้ครอบครองเป็นเจ้าของ พวกเขาเหล่านี้คือใคร คู่แท้ ทวินเฟลม รักแท้ที่เฝ้ารอมาทั้งชีวิต หรือแค่บทเรียนทางจิตวิญญาณของเรา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเจอเขาคนนั้นแล้ว คลิปนี้ เราอยากชวนคุณมาเปิดใจรับฟังเรื่องราว เพื่อเข้าใจความรัก ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่คุณเคยรู้จักมา ความแตกต่างของรักแท้ คู่แท้ และทวินเฟลม หลายคนใช้คำเหล่านี้แทนกันไปมา แต่จริงๆแล้วแต่ละแบบ มีหน้าที่ต่อจิตวิญญาณของเราแตกต่างกันไป รักแท้หรือ True Love ไม่จำเป็นต้องเกิดกับคู่ชีวิตเสมอไป รักแท้คือการได้รักโดยไม่มีเงื่อนไข คือความหวังดีที่มีให้กัน แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือการยินดีที่เขามีความสุข และต้องการเห็นเขาเติบโต แม้จะไม่มีเราอยู่ในชีวิตของเขาก็ตาม คู่แท้หรือโซเมท คือคนที่จิตวิญญาณเราคุ้นเคย เมื่อเจอกัน จะรู้สึกอุ่นใจ เหมือนได้กลับบ้าน ความสัมพันธ์จะราบรื่น เติมเต็ม และมักเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในช่วงสำคัญของชีวิต ทวินเฟลม คือกระจกเงาทางจิตวิญญาณ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเยียวยาหัวใจ แต่เข้ามาเพื่อปลุกเราให้ตื่น ความสัมพันธ์กับทวินเฟลม มักจะไม่ง่าย เพราะมันเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ทำให้เรากลับมาเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง ทวินเฟลม ไม่ใช่แค่คนที่เรารัก แต่คือคนที่พาเรากลับมารู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะอยู่แค่ชั่วคราวหรืออยู่ไปตลอด มีหน้าที่บางอย่างกับหัวใจและจิตวิญญาณของเราเสมอ และหน้าที่ของเราก็คือ การเรียนรู้ เยียวยา และเติบโต ผ่านทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามา ทำไมทวินเฟลมถึงเจ็บปวด และปลุกเราให้ตื่น เพราะทวินเฟลมไม่ได้เข้ามาเพื่อทำให้เรามีความสุข แต่เข้ามาเพื่อทำให้เราตื่น ตื่นจากการใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ ตื่นจากความกลัวที่เราซ่อนไว้ ตื่นจากบาดแผลในอดีต ที่เราคิดว่าลืมไปแล้ว เขาจะดึงด้านที่เราซ่อนเอาไว้ ขึ้นมาวางตรงหน้า ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เราได้เยียวยา ความสัมพันธ์กับทวินเฟลม จึงเต็มไปด้วยความรู้สึกย้อนแย้ง ลึกซึ้ง แต่สับสน ใกล้ แต่รู้สึกห่างไกล เหมือนมีพลังงานบางอย่างเชื่อมโยงกันไว้ แต่ก็มีพลังบางอย่าง ที่คอยผลักให้ห่างออกไป คุณอาจทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน คุณอยากอยู่ใกล้ แต่บางทีก็ทนไม่ไหวเมื่อต้องอยู่ด้วยกัน แต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขา แต่เพราะเงาในใจเราที่เขาแค่สะท้อนมันออกมา ทวินเฟลมไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มาทำให้คุณเห็นว่า มีอะไรในตัวคุณที่ยังต้องการได้รับการให้อภัย หรือการยอมรับเพื่อให้กลับมารักตัวเองได้อย่างแท้จริง และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เจ็ดสัญญาณที่บอกว่าเขาคนนั้น อาจเป็นทวินเฟลมของคุณ แม้จะไม่มีคำตอบที่ตายตัว แต่มีหลายสัญญาณที่เกิดขึ้นคล้ายกัน เมื่อจิตวิญญาณของคุณได้เจอกับทวินเฟลมของตัวเอง หนึ่ง คุณรู้สึกคุ้นเคย อย่างไม่มีเหตุผล แม้จะเพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่คุณกลับรู้สึกเหมือนรู้จักเขามานานแสนนาน เหมือนเขาเป็นที่พักพิงใจ แม้จะยังไม่รู้จักกันดีด้วยซ้ำ สอง มีพลังดึงดูดกันอย่างรุนแรง แต่กลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง คุณอาจรู้สึกเหมือนต้องอยู่ใกล้เขา แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกอึดอัด เจ็บปวด หรือสับสนมาก สาม เขาทำให้คุณต้องเผชิญหน้า กับเงามืดในใจตัวเอง เขาทำให้ความเจ็บปวดเก่าๆ ความกลัว ความไม่มั่นใจผุดขึ้นมา จนคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ทั้งหมดนั้นก็เพื่อให้คุณได้เยียวยาอย่างแท้จริง สี่ คุณเติบโตแบบก้าวกระโดด หลังจากเจอเขา ไม่ว่าความสัมพันธ์จะราบรื่นหรือวุ่นวาย แต่คุณจะเปลี่ยนแปลงจากภายใน เหมือนได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอีกครั้ง ห้า แม้จะห่างกัน แต่คุณยังรู้สึกถึงเขาอยู่เสมอ ความผูกพันไม่ได้หายไปตามระยะทาง จิตใจของคุณยังคงเชื่อมโยงถึงเขาเสมอ แม้จะไม่ได้พูดคุยหรือแม้กระทั่งจากกันไปนานแล้ว หก เป็นความสัมพันธ์แบบวิ่งไล่ตามและวิ่งหนี มักจะเกิดกับทวินเฟลมในช่วงแรก คนหนึ่งจะวิ่งหนี เพราะความเจ็บปวดที่ยังไม่เยียวยา อีกคนจะไล่ตาม เพราะพลังเชื่อมโยงที่อธิบายไม่ได้ เจ็ด เขาจะทำให้คุณ รักตัวเองมากขึ้น เพราะสุดท้าย หัวใจของทวินเฟลม คือการพาเรากลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนของเรา หากสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อย่าเพิ่งสรุปว่าเขาคือทวินเฟลม แต่จงใช้โอกาสนี้ หันกลับมารู้จักตัวเองให้มากขึ้น เพราะบางที จิตวิญญาณของคุณ อาจกำลังส่งกระจกวิเศษ มาบอกใบ้อะไรบางอย่างกับคุณอยู่ก็ได้ ถ้าเจอเขาแล้ว เราควรทำอย่างไร ก่อนอื่น อย่าพยายามยึดติดกับคำว่าทวินเฟลม จนลืมฟังเสียงหัวใจตัวเอง การได้พบใครบางคนที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเรา หรือบางคนที่เข้ามาทำให้เราสะเทือนใจ ไม่ว่าจะเป็นคู่แท้ ทวินเฟลม หรือเพียงแค่ใครบางคนในระหว่างทาง ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน คือเพื่อให้เราได้กลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง อย่ารีบวิ่งตาม อย่าเร่งให้ความสัมพันธ์ต้องเป็นอย่างที่คุณคาดหวัง เพราะทวินเฟลมไม่ได้เข้ามาเพื่อเติมเต็มเรา แต่เข้ามาเพื่อสะท้อนความว่างเปล่า ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะเติมเต็มให้ได้ด้วยตัวเอง เมื่อเจอเขาแล้ว ให้สังเกตตัวเองมากกว่าสังเกตเขา หัวใจคุณรู้สึกยังไง คุณกลัวอะไร คุณต้องการอะไร และคุณยังไม่ได้ให้อภัยอะไรในตัวเองบ้างหรือเปล่า ลองให้พื้นที่กับใจตัวเอง ให้เวลาได้ฟังเสียงข้างใน ให้ความรู้สึกได้ผ่านจิตใจ โดยไม่ต้องตัดสิน เพราะความสัมพันธ์กับทวินเฟลม ไม่ใช่ความรักแบบคนสองคน แต่มันคือการเดินทางกลับมาสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเอง คุณอาจไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป แต่คุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหลังจากได้เจอเขา และนั่นแหละ คือของขวัญที่ทวินเฟลมมอบให้ แม้จะมาเพียงชั่วคราว แต่กลับสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของเราได้ บางความสัมพันธ์ไม่ได้เข้ามาเพื่อให้เราได้รัก แต่เข้ามาเพื่อสอนให้เรากลับมารักตัวเอง บางคนไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่กลับมีพลังมากพอ ที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหัวใจของเรา ไปตลอดกาล ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็น รักแท้ คู่แท้ หรือทวินเฟลม จงรู้ไว้เสมอว่า เขาไม่ได้เข้ามา เพื่อเติมเต็มชีวิตเรา แต่เข้ามาเพื่อพาเรากลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเอง เพราะสุดท้ายแล้ว รักที่ลึกซึ้งที่สุด จริงแท้ที่สุด และมั่นคงที่สุด คือความรักที่เรามอบให้กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอหรือร้องขอจากใคร หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกสับสน เจ็บปวด หรือรอคอยใครบางคนที่หัวใจยังผูกพัน ขอให้คุณได้โอบกอดความรู้สึกเหล่านั้นอย่างอ่อนโยน และค่อยๆวางใจ ว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเสมอ และไม่ว่าคุณจะเจอกับใครในชีวิต เขาทุกคนต่างมีบทบาทสำคัญในการปลุกคุณให้ตื่น ถ้าเรื่องราวในคลิปนี้ สามารถสัมผัสถึงหัวใจของคุณได้บ้าง เราอยากชวนคุณ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ หรือความรู้สึกที่คุณเคยมีกับใครบางคนที่ไม่ธรรมดา คนที่คุณสงสัยว่าอาจเป็นทวินเฟลม อาจเป็นความรักที่ยังตราตรึงอยู่ในใจคุณจนถึงตอนนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาล เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราว ที่จะค่อยๆปลดล็อกหัวใจคุณ และพาคุณกลับมาเข้าใจตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่า แม้การเดินทางของชีวิตจะโดดเดี่ยว แต่เราไม่ได้เดินลำพังคนเดียว